เฟิร์นนะ
สีนั้น
ชื่อเฟิร์นนะเฮ้ยเราเป็นฝาแฝดกัน เราเป็นฝาแฝดกัน
แต่คนละสี
แต่เดี๋ยวเราก็แพ้ ด่านนี้อีกแล้ว
โอ้ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูดอะไรทั้งสิ้นกระดาษนี้
เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้มันวิ่งไว
<laughs>
หรือเปล่าวะไม่น่าใช่แหละ แล้วเราต้องอยู่ฝั่งไหนไม่ไอเฟิร์นไปอยู่ฝั่ง ไหนวะฝั่งที่มันไม่ใช่ฝั่งที่ล้างจานอะ
ก่อน
เออสลับฝั่งกัน
จะ
เกะกาวอะ
ไม่ได้ มันไปไม่ได้
เฮ้ยไม่ดีจริงๆตอนนี้ต้องใช้ตัวแบบตัวแจ็คนั่นแหละ
มันจะเอาปลาเฮ้ยปลา
เอานี่ไงเอาไปดี ไม่รอเป็นคนเอาของใส่หม้อเลย เอาเฮ้ย
ถือว่า
จะไปเหยียบถังสีนะ
ปลาอีกอะปลาอีกตัวนึงอะปลา
เอามะเขือเทศไปใส่ก่อนก็ได้ไหมล่ะเวลารอก็เอามะเขือเทศก่อน อะไรต่อวะ ปลาก็น่าจะครบมะเขือเทศก็น่าจะครบแหละ
มะเขือเทศขาดอีกอันนึงอ่ะอีกเอ้ย
<laughs> เฮ้ยอย่าไปวางตรงนั้นดิเดี๋ยวมันขโมย
เออลืมว่ะมันไอ้นี่ได้นี่หว่า
อันนี้เรามาถึงเมนูหัวไชเท้าวันแรกแล้วนะ
มะเขือเทศขาดอันนึง เดี๋ยว เออใจเย็นใจเย็นนั่นเลยใจเย็น
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรวะเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
จานเอ้ย
นั่นไงจาน
จาน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยในจานไม่พอ
ล้างจานด้วย
เอาวางในอันนั้นมาก็ได้ไหมล่ะไม่ต้องเดินมาตรงนี้ก็ได้
อะไรยิบผิดไงยิ่งจะซื้ออยู่
มันมีหม้อกี่อัน มีหม้อสองอันก็ไปใส่สองหม้อก็ได้มั้ง เฮ้ยมันครบยังวะ ครบแล้วแหละ ไอ้เฟิร์นเอาหั่นมะเขือเทศเลยก็ได้
ได้
เพราะว่ามะเขือเทศมันไกลไปหน่อยขี้เกียจเดิน
จาน
เฮ้ยลืม
จานนะ โอ้ย
โอ้แล้วจะเดินยังไงเนี่ย
เอ้ยมะเขือเทศอย่าเพิ่งไหม้อย่าเพิ่งไหม้อย่าเพิ่งไหม้ อย่าเพิ่งไหม้กู
เอาเฮ้ย ใจเย็นนะมันไม่มีจาน ใจเย็นนะเจ๊มันไม่มีจานนะเจ๊
มะเขือเทศขาดอันนึง
ก็หั่นดิบอยหั่นมะเขือเทศ
เออหั่นอยู่ ทำไมจานใส่อันนั้นน่ะทำไมจานอยู่อย่างนั้น
เออจานมันผิดไงมันผิดคิว
เฮ้ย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 
มะเขือเทศมันสุกหรอ
หลอน หลอนแล้วนะโอ้ยยาใครทำอะไรอยู่เนี่ย
เอ้ยเราตามมันเนี่ย เอ้ยเราตามแล้วเนี่ย เฮ้ย กี่กาเว้ย
เฮ้ยเรานำแล้ว
เอาเว้ย <laughs> ใครทำอะไรไม่มีใครเห็น
โคตรจะไม่เห็นเลยนั่นน่ะ เอ้ยป่าไม่ทันแล้วเฮ้ย
ก็ไปหั่นดิ เก็บจานอยู่
ฟังอยู่นั่นแหละ
มันหั่นเลยไม่ได้เหรอเออมันก็หั่นเลยได้นี่หว่า
แต่จะเอาจานนะ
ลืมไม่น่าวิ่งไปฝั่งนู้นเลยเออหมดเลย
เออแต่ทิ้งปลาแล้ว
เฮ้ยอย่ามาบูลลี่นะเว้ย เฮ้ยเอาไปดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทำทันไหม
อยากได้ไป
เฮ้ยคะแนนนำว่ะ ไม่มีใครหันมากระเทศเลย คะแนนนำว่ะ
ไม่น่าจะได้วางอันนั้นมันถังขยะ
เหนื่อยปวดท้องเลยเล่นตัวนี้ดีกว่า อันนี้เราจะเป็นคนเสิร์ฟอาหารเองเพราะว่ามันมีโบนัสอยู่
ได้ละ
ถ้าเป็นคนเสิร์ฟคะแนนมันจะได้เพิ่มนิดหน่อย 2-3 คะแนน
นะบ่ะ
ไม่จริงมั้ง ไม่รู้อะ
ทำไมเหมือนเจอตัวเดิมวะไอ้ผู้หญิงฝั่ง
ไม่รู้ดิเฮ้ยใครทำอะไร
เดี๋ยวเราต้องหั่นอะไรกัน
เดี๋ยวเราเป็นคนเสิร์ฟดิเจ๊
ช่วยหน่อยก็ได้มั้งหั่นเนื้อให้หน่อยก็ได้เนื้อมันอยู่ฝั่งโน้นนะเฮ้ย
มันทำไงวะ หั่นมันฝรั่งอยู่ไง
ที่นี่ก็หั่นมันฝรั่งอยู่เหมือนกัน
skill มันคืออะไรวะลืม เฮ้ย เอามันฝรั่งไปเฮ้ยยังไม่ได้หั่นนี่หว่า เฮ้ยอะไรเนี่ย
เราต้องทำอะไรวะเนี่ยจานอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นคนเสิร์ฟอาหารนะเจ๊
ของอะไรวะอ๋อของ
หั่นไก่ไว้หน่อย
เออทำมาคนละจานก็ได้นี่
หั่นไก่ไว้หน่อยเอาจานมาด้วย
ไก่เอาไก่ไก่
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เอาไก่ใส่กระทะ ฝรั่ง
มันฝรั่งตอนนี้ก็มีเยอะอยู่นะเนี่ยมี2 อัน
สองอันก็ดูด้วยนะจ้าดูด้วยนะจ้า
เอาไก่ใส่จานมาหน่อยไม่มีไก่แล้ว
เออ ไก่อยู่นี่เอาอะไรอะมันฝรั่งเหรอ
เออเอาเว้ยเอาวางไว้ดิ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เออนั่นแหละเฮ้ยทำไมคะแนนมันน้อยจังวะ
เฮ้ยจานเฮ้ย
ของใครไหมวะ
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ของใครไหมวะ
คือมันฝรั่งมันจะไหม้
มีจานไหมมีจานไหม
ลืมมันไก่ลืมมันไก่ลืมมันไก่
เออเรื่องวุ่นของวัยรุ่นมันฝรั่งเฮ้ย มีจานไหม เพราะมัน
จานมานี่แล้วจานอยู่นี่
วางดิ เออเอานี่ไปเสิร์ฟก่อนก็ได้วะ มันฝรั่งมันยังเหลืออยู่ เดี๋ยวนี้มันฝรั่งมันก็ยังเหลือเอาบอยเราไปกดเสิร์ฟไง
ไก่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 
เออวางไว้ตรงนี้ก็ได้ว่าเสียเวลา
ไก่กำลังทอดอยู่ไก่กำลังทอดอยู่กำลังหั่นอีกชิ้นหนึ่งกำลังหั่นอีกชิ้นหนึ่ง
ทีมเราน่าเวทนามากเลยนะ
นายจะบอกว่าไก่มันจะได้แล้วเฮ้ยไก่ได้แล้วจะไก่จะได้แล้วเร็วเร็วเร็วไปอื่นอะไรเดี๋ยว
สวยงาม
ไม่ไก่เยอะจังวะทำไมชอบกินไก่กันนะเดี๋ยวเป็นเกาหรอ
เกาลักเตอร์
เอาไม่รักกันนะ กระทะหายไปไหนอันหนึ่งอะ
<laughs> กระทะอยู่นู่น <laughs> มีคนขโมยกระทะ
เอ้ยไก่ได้แล้วเฮ้ย
<coughs> เอาใส่ไว้ใส่ไว้เออนั่นแหละ
มันฝรั่งตรงนี้ก็มีอีกอันหนึ่งนะ
ใจเย็นดิตรงนี้มันยังทอดอยู่เลยเอาเว้ย
ไก่ไก่ไก่เอาว้าว เนื้อซี่โครง
ไหนว่ามันฝรั่งอ๋อนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมันไม่มีเนื้อบ้าบอนั่น
นั่นไงเนื้อบ้าบอทอด
เฮ้ยเอาใส่จานดิ เฮ้ยใส่เองก็ได้วะ
เย้ เอาเหรอเอาจะเอาอันนั้นเหรอไม่บอกหรอไม่รู้ เฮ้ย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 ไอ้ซี่โครงจะเสร็จแล้วเฮ้ยซี่โครง
มีมันฝรั่งไหมไม่มี
ไม่มีแล้ว เอาซี่โครงเอาซี่โครงไปสืบยังอ่ะ
มันไม่มีมันฝรั่ง
อ๋อเราก็งึดไหลว่าไง
โอ้โหแพ้แน่นอนดูคะแนนดิ
เออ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 ห่างกันยิบยับเลยอ่ะก็เออเหลืออยู่นี่
ไม่เป็นไรมันตามเมื่อกี้เราชนะอยู่
เออเอาเมื่อกี้
เฮ้ยไม่มีจาน เออเล่นเหมือนมีสมาธินะแต่ไม่มีสมาธิ <laughs> ไอ้ที่โค้งนี้ได้ยัง
อะไร ข้าพเจ้า เอาไก่อีกแล้วไก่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 
เล่นไงวะ โอ้คะแนนตามเขาตั้ง800
นี่ทำไมมันจะกินแล้วชนะ
เพราะว่าเราคะแนนนำนิดนึงไง